หน้าม้า mullet ครับทรงผมเท่ๆสำหรับหนุ่มที่มีหนวดมีเคราแบบนี้ช่างไมโครแนะนำเลยนะครับลักษณะเส้นผมของลูกค้าเป็นคนผมหยักศกเยอะเลยทีเดียวนะทรงนี้เข้าไปแล้วมันดูเท่มากๆเลยนะครับบริเวณด้านข้างช่างไมโครก็จะตัดให้สั้นนิดนึงด้านข้างมันดูขาวๆนิดนึงแต่ก็ไม่ได้แบบไถเกรียนเป็น
ครับ ลักษณะ พอตัด บริเวณ อยากให้ด้านครับ
fade อะไรประมาณนั้นนะตกลงมาปุ๊บมันจะได้แบบตัดกันหน่อยครับระหว่างด้านบนกับด้านข้างให้
พอปล่อยผมครับ ส่ง
mullet ดูเท่เข้าไปอีกครับนี่ก็เป็นขั้นตอนการกันขอบที่ลูกค้าเห็นตอนนี้ท้ายทอยของลูกค้าท่านนี้ก็คือผมยังสั้นมากๆอยากจะตัดทรง
อย่างที่ ท้ายทอยครับ แต่อยู่
mullet อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับช่างไมโครแก้ไขสถานการณ์นั้นได้อยู่แล้วจะเลือกความยาวของท้ายทอยไว้เลยจะไม่ตัดออกนั่นเองนะผมที่เหนือขึ้นไปนั่นเองเหนือบริเวณท้ายทอยก็เก็บทรงให้มันเข้าที่เข้าทางครับให้มันเป็น
นะครับ ก็จะนะฮะ นะครับจะ layer
mullet สวยๆหน่อยของด้านบนก็ตัดเป็นแบบทรง
ในส่วน
crop เลยครับผมลูกค้าเป็นคนผมเส้นเล็กนะครับหน้าช่างไมโครก็จะ
เนื่องจาก ด้าน
freehand เป็นกรอบตรงๆไปเลย จะทำให้ทรงผมดูมีความเท่เข้าไปอีกด้วยหน้าม้าตรงๆครับตัดกับ
แล้ว
texture ด้านบนที่ช่างไมโครใส่เข้าไปนะกรอบทรงตัดตรงๆ
ครับ
แต่ด้านบน texture จัดๆแบบนี้
บอกได้เลยว่าเท่มากๆครับ
ขั้นตอนนี้ช่างไมโครก็จะเริ่มใส่แว็กแล้วครับ
จากนั้นล็อกด้วยสเปรย์นิดหน่อยครับ
คนผมเส้นเล็กแนะนำให้จบด้วยสเปรย์ทุกครั้งครับเพราะว่าระหว่างวันผมจะเรียบแบนลงมาก็จะฉีดสเปรย์เข้าไปที่โคนผมทำให้โคนผมตั้งได้ตลอดวันครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ
ช่างไมโครครับ ผม
mullet mullet บวกหน้าม้าครับผมโคตรเท่ผมกับช่างไมโครแนะนำให้จองคิวก่อนนะครับขอบคุณครับ
สนใจตัดผม